รีวิวเครื่องกรองน้ำ amway หรือว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ อย่างแรกของเขาเลยก็คือว่าเขาสามารถที่จะกำจัดสิ่งปนเปื้อนในน้ำนะครับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนิดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลอรีนนะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ไมโครพลาสติก หรือสิ่งปนเปื้อนต่างๆนะฮะที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์และให้โทษกับร่างกายเนี่ยเขาสามารถที่จะกำจัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทคโนโลยีที่ทำให้เขาสามารถกำจัดสิ่งปนเปื้อนได้ก็คือไส้กรอง อี ทรี นะครับ ซึ่งไส้กรอง อี ทรี เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไส้กรองชั้นนอกนะครับ แล้วก็ไส้กรองละเอียด แล้วก็ไส้กรองคาร์บอนกัมมัน ก็ยังมีตัว ยู วี นะครับ แอล อี ดี นะที่ใช้งานแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับตลอดระยะเวลา สิบ ปีทีเดียว จุดเด่นอันที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการที่น้ำกรองเนี่ยกรองออกมาแล้วเขาไม่กำจัดแร่ธาตุน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำแบบ อาร์ โอ เนี่ยนะไม่มีแร่ธาตุจริงอยู่ครับที่ร่างกายคนเราได้รับแร่ธาตุจากอาหารเป็นหลักมากกว่าจากน้ำดื่มที่เราดื่มแต่เรารู้ไหมครับว่าตัวอย่างนะแคลเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่เราต้องการคนละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเราไป search ดูในเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ก็จะพบเลยครับว่าคนไทยเนี่ยมีการได้รับแคลเซียมนะครับอยู่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือได้รับไม่เพียงพอนั่นเอง และถ้าวันนี้จากในน้ำเนี่ยเรายังขาดอีกนะมันก็จะทำให้สุขภาพเราถดถอยในระยะยาว จุดเด่นอันที่สามนะครับก็คือการติดตั้งง่ายด้วยตัวเอง การเปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับเทียบกับเครื่องกรองน้ำทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีช่างมาคอยบำรุงรักษามาคอยล้างเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้งานนั่นเอง ถ้าเราเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยน้ำในปีแรกจะตกลิตรละเจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะแล้วก็ในปีที่สองก็คือจะตกลิตรละหนึ่งบาทเท่านั้นเอง คิดกันเล่นๆนะครับว่าเราซื้อน้ำแร่ลิตรละยี่สิบบาท แล้วในครอบครัวเราเนี่ยใช้ประมาณ ห้าพัน ลิตรต่อปี ห้าพัน ลิตร ลิตรละยี่สิบบาท ปีนึงก็ หนึ่งแสน บาทถูกไหมครับแต่ว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring ปีแรกคือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ก็เทียบเท่ากับว่าเราประหยัดเงินได้ หกหมื่น กว่าบาทเลยในปีแรก แล้วก็ถ้าในปีถัดๆไปนะครับถ้าเราเปลี่ยนแค่ไส้กรองเนี่ยก็ตกแค่ ห้าพัน บาทต่อปีเท่านั้นเอง ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะดูราคาสูงตอนซื้อนะครับแต่ว่ามันก็จะถูกตอนใช้งานนั่นเอง จุดเด่นอันที่ห้านะครับก็คือมันเป็น Internet of Things นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะดูการใช้งานนะครับว่าไส้กรองเหลือการใช้งานอีกมากน้อยขนาดไหนดูสภาวะผิดปกติของตัวเครื่องนะครับดูในเรื่องของการใช้น้ำในแต่ละวันนะครับผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยนะเรื่องที่หกครับเรื่อง warranty หรือว่าการรับประกันนะครับจะเป็นการรับประกันความพอใจก่อนหมายความว่าถ้าเราไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของตัวเครื่องการใช้งานรสชาติน้ำนะครับภายใน เก้าสิบ วันแรก เราสามารถที่จะเอาเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะครับไปคืนได้โดยที่เขาก็จะคืนเงินให้เราตามจำนวนที่เราซื้อไปเลย ส่วนที่สองในเรื่องของการรับประกันคุณภาพมากถึง ห้า ปีเลยทีเดียวนะฮะซื้อความสบายใจไปได้ยาวๆเลยนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าเขาได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่ สาม หรือว่า Third Party นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอส เอฟ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู คิว เอ นะครับสำหรับคนที่สนใจเครื่องกรองน้ำ eSpring นะก็สามารถที่จะทักไลน์ผมมาได้นะครับ